สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 ก๊าซหุงต้มปตท โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟรมเม็กซ์ โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
แล้วอะไรอีกคะแม่
นี่ไงใส่กระชายเลย
โอ้กระชายรู้ไหมครับช่วงไหนกระชายครับรู้ไหมผิดครับอันนี้ครับ
เอาไหม
อันนี้กระชาย
เอาอันนี้อะไรครับ
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาว กระชายก่อน
จริงๆแล้วรู้แกล้งทำไมไม่รู้
เหรอ
ก็เรียกขมิ้นขาวลูกใส่ไปเลยพอสมควรชอบมากชอบน้อย
ตอนนี้ปลาไหลเราหดเหลือเท่าหอยแล้ว
ดูไม่ออกแล้ว แล้วตอนนี้พี่แทบจะมองไม่เห็นปลาตอนนี้พี่แทบจะมองไม่เห็นปลาไหลแล้วแม่คะแม่ผักเราเยอะไปป่ะคะแม่ว่าดู
ไม่หรอก
อ้าวผัดฉ่าเขาก็กินไอ้นี่ไงกะทิเทไปทั้งหมด
เรียกอะไร
ลูก
ถ้าเป็นภาษาผมวัยรุ่นเรียกเขาเรียกว่าผักขยะเยอะครับ
ผักขยะเพราะเราไปเขี่ยกินเนื้อนะ
ย่ามันเริ่มแห้งแล้วครับ
ไม่รู้จะใส่ไปทำไม
เติมกะทิสิ
อ๋อพอแห้งก็เติมกะทิได้เลย
ใช่ครับ
เติมทีได้หลีไฟให้อ่อนหน่อย
อันนี้อ่อนแล้วนะย่า
เอาคนผัดชิมเลย
กินได้แล้วใช่ไหมครับ
ชิมปลาไหลได้ไหม
ได้ครับ
ใช่
ผัดเค็มครับพี่
ลองชิมดูลองชิม
แล้วเราไม่ใส่เกลือเลยเหรอครับย่า
เอ้ยใส่ปลา
ย่านี่ใส่เพิ่มใช่ป่ะครับ
แต่สำหรับผมโอเคนะ
ทำจริง
ผมเป็นคนไม่ค่อยกินเค็มมาก
เอาใส่ผักแล้วโปรยเลยครับ
ใบใหญ่นี่คือยี่หร่า
โปรยหมดใช่ไหมฮะ
เราปิดไฟเลยป่ะครับย่า
โอ้พอแล้วมั้ง
มียี่หร่า
มีอากุ้งครับ
ครับ
อันนี้
ก็ผักขยะไง
ตั้งแต่ผมเคยมาออกเทปหนึ่ง
อันนี้ทั้งสวนเลยนะครับ
เทปนี้เป็นเทปที่หน้าตาน่าจะกินไม่ได้
แบงค์ครับแบงค์บอกพี่เองนะคะว่าเป็นผักขยะ
แล้วไงต่อครับเนี่ย
เอาอันนี้ใส่ไปเพื่อความสวยงาม
สวยงาม
โอ้ยนี่ขนาดเดินไม่ไหวยกเขียงไหวอ่ะ
ย่าแบบไม่มีบอกกันเลย
ก็มันรำคาญอ่ะ
รำคาญ
ย่าเริ่มรำคาญป่ะ
กุ้งใช่ไหมครับย่า
พี่แบงค์พอบอกได้ไหมว่านี่ผัดฉาอะไร
ผัดฉาผักครับ
พี่มองไม่เห็นเนื้อสัตว์เลย
มันมีแซมๆอยู่
จานไป
ใส่จานครับใส่จาน
ให้พี่แบงค์ก็ได้ให้พี่แบงค์ตัก
แบงค์ตักก็ได้ครับ
จะได้ดูเหมือนพี่แบงค์คนทำ
เดี๋ยวถือ
อ้าวไปตักข้าวให้พี่เขา
ข้าวครับ จัดจานจัดจาน
แต่ก็ดูดีนะ
สวยงาม
ดีอยู่สีสันได้อยู่ครับ
มาพี่แบงค์เชิญด้านนี้เลยครับ
นั่งด้านนู้นเลยครับเชิญเลยครับอร่อยไหมชอบไหม
เชิญนะคะเดี๋ยวฉันรินน้ำให้นะคะ
ตักให้ครับ
อิ่มแล้วครับ
พี่แบงค์ไหน
ก็บอกว่าเป็นจริงๆเป็นฝีมือคุณแม่นะเพราะคุมอยู่เพราะคุมอยู่
ครับผม
หุยปลาไหลเยอะมาก
เฮ้ยปลาอย่างเดียวเลยนะ
ถือว่าใจดีถือว่าใจดี
มาก
ถือว่าใจดีพี่กุ้งครับ
ครับ
พี่กุ้งเชิญครับพี่กุ้ง
ทำไมแบงค์ต้องมาใจดีกับพี่ทำไมครับ
พอแล้วเดี๋ยวพี่กิน
มีคนป้อนตำค้างอีก
เป็นยังไงกุ้งเป็นยังไง
อร่อยมากอ่ะพี่
เฮ้ยจริงว่ะ
จริงไหม
สุดเลยครับ
เฮ้ยแบงค์ต้องชิมนะครับเพราะว่ากุ้งบอกว่า
ยังไม่ได้กินครับ
เอากุ้งกินไปทั้งก้างครับพี่เอิร์ธ
มันมีก้างด้วยเนี่ยกำลังเคี้ยว
พอดีผู้ชายป้อนเลยกินทั้งก้างเลย
กระดูกปลาไหลกินได้นะเคี้ยวไป
จริงไหมแม่
จริง
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ว่าได้นะครับว่าได้
อร่อยนะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ว่าได้
ได้ไหมครับพี่แบงค์
ผมว่าเนี่ยผมมีแค่นี้ผมกินข้าวได้หม้อหนึ่งเลยนะ
เพราะเผ็ดใช่ไหม
ไม่เค็มครับ
เป็นไงลูกตกลงวันนี้ทำเมนูอะไรเนี่ย
ปลาไหลผัดชา
โอ้โหปลาไหลผัดชาด้วย
เพิ่งเคยจับปลาไหลไปครั้งแรก
ยากกับจากโรงพยาบาลของยากเลยเหรอ
ยากเลย
ไม่เดี๋ยว
ทดสอบร้าน
ต้องจับปลาไหลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วปลาไหลมันไม่ลื่นเหรอ
ลื่นโอ้ยต้องใส่
แล้วจับยังไง
ใส่ถุงมือก่อนแล้วก็สกอตไบรท์
ฮะเอาเขาไม่ได้ใช้ใบคอยเหรอ
ไม่
เอาเลย
มันโบราณมันใหม่แล้ว
ยุคใหม่ใช้สกอตไบรท์
สกอตไบรท์ใช้แล้วเนี่ยนะลูก
แกะใหม่เลย
อ๋อแกะใหม่
ต้องสะอาดเอาของสะอาดมาใช้
ใช่เอาไปล้างจาน
ไม่ไหว
นึกว่าอย่างเยินมาเลย
ไม่ใช่
มาแทนใบข่อยได้ว่างั้น
โบราณ
นะวันนี้ก็ได้รับความรู้กันไปแล้วนะครับจากแม่ของผมเองนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ
กุลิโก
ก๊าซหุงต้มปตท
ข้าวไทยตราพันดี
โออิชิกรีนที
แบรนด์ลังนกแท้
ธนาคารกสิกรไทย
ซูซูกิ Way of Life
เมืองไทยประกันชีวิต
ดัชมิล 4 in 1
โรซ่า
เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น
และขอบคุณเสื้อผ้ากุ้งนะคะจาก Mark and Spencer Wallis และเครื่องประดับจากนูแอนนกค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แสงแรกแห่งศรัทธา สู่คนไทยทั้งประเทศ จอใจแสงแรก ห้ามพลาดจอใจตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้
ถอดได้แล้ว
โอ้
อาเลยเอากระทะไฟฟ้าไปฝากเขา
มันไฟฟ้าไง
เก่งเป็นสีแรงเหรอ
ไปสักไม่อยากให้ซ้ำใคร
โอ้งูนี่งูอะไรเนี่ย
งูสวัก งูสวักไม่ธรรมดางูสวักดีสวัสดี
ของที่ต้องของขลังแน่นอนเดี๋ยวขอชม